เนสโกะไม่ต้องกลัวนะพี่จะปกป้องเธอเองด้วยชีวิตของพี่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พี่จะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายน้องทั้งนั้น ทันจิโร่ ฉันกลัว ข้างหลังของเธอ เธอพูดว่าอะไรนะเนสโกะไม่เป็นไรนะ พี่จะปกป้องเธอเอง ข้างหลัง เธอว่าอะไรนะข้างหลังเหรอเฮ้ยนั่นมันอะไรนะเธอเป็นอสูรฉันต้องกำจัดเธอทิ้ง เฮ้ยนั่นมันแสงอะไรนะ แย่แล้ว สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่เกม MiniWorld Block Art กับ map นี้เลยจ้า ดาบพิฆาตอสูร ในเกม MiniWorld มี map แบบนี้ด้วยทุกคนโอ้โหแล้วดูกระแสการตอบรับคือดีมากๆเลยนะคะอย่างนี้นะคะต้องรีบเปิดเซิร์ฟ พี่ซีจะให้คนมาเล่นประมาณสัก20คนละกันนะคะทุกคนเริ่มเกม โอเคค่ะตอนนี้นะคะก็เริ่มเกมแล้วนะคะน้องๆเริ่มทยอยเข้ามาแล้วบันนี่ก็มาด้วยนะคะทุกคนอันดับแรกนะคะเราต้องเลือกฝั่งก่อนว่าเราจะอยู่ฝั่งไหน เฮ้ยฉันจะอยู่ฝั่งอสูรเฮ้ยอย่ามาแย่งฉันฉันก็จะอยู่ฝั่งอสูร ใจเย็นก่อนทุกคนเราสามารถเลือกได้เลยนะคะว่าเราจะเอาฝั่งไหนแต่พี่เนี่ยขอเลือกเป็นฝั่งนี้ดีกว่านี่เป็นผู้กำจัดอสูร และพี่ก็จะเลือกเป็นทันจิโร่นั่นเองโอ้โหตัวละครโคตรสมจริงเฮ้ยมาจากไหนวะเนี่ยมาจากไหนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยมันปล่อยพลังได้ด้วยทุกคนแต่ว่าเราก็โจมตีได้เหมือนกันมาดิมาดิโอ้โหดูหน้าตาทุกคนยิ้มกิ่มมาแต่ไกลเลย โอ้โหทุกคนคือตอนนี้นะเลือดพี่ลดแบบไวมากอะแต่พี่ก็ไม่ยอมแพ้หรอกนะคะเพราะว่าพี่ก็สามารถปล่อย skill ใส่ไอ้เจ้าอสูรตัวนี้ได้เหมือนกันเฮ้ยทันจิโร่อีกตัวหนึ่งโผล่มาแล้วทุกคนอย่างนี้ก็ดีดิเราก็จะมีพวกช่วยเรานะคะปราบอสูรในครั้งนี้ด้วยและนี่นะคะก็เป็น skill ที่พี่มีทั้งหมดค่ะทุกคน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหมันโจมตีพี่ไม่หยุดเลยเฮ้ย ฉันจะเอาเลือดของฉันไปแปดเปื้อนบนตัวนายให้ได้ <laughs> อย่านะคะอย่านะคะ ทันจิโร่ช่วยด้วยโอ้โหทุกคนเรามีทันจิโร่หลายคนมากๆเลยนะคะตอนนี้เนี่ยมีทันจิโร่ทั้งหมด3คนแล้วแต่ว่าเจ้าตัวอสูรตัวนี้เนี่ยมันไม่ยอมหนีไปไหนเลยข้าจะทำให้เจ้ารับรู้ว่าความเจ็บปวดมันเป็นยังไง นี่นะนี่นะจัดการมันเลยทันจิโร่นี่นะMy God ขอบใจมากนะทันจิโร่หนึ่งเฮ้ยฉันไม่ใช่ทันจิโร่หนึ่งฉันคือทันจิโร่สามโอ้แล้วนั่นอสูรมันโผล่มาอีกแล้วไหนอสูรอยู่ไหน ข้าอยู่ในเจ้ามนุษย์โอ้ยโอ้ย ไหนไหนไหนรอบนี้ขอเล่นเป็นอสูรบ้างทุกคนเฮ้ยอย่ามาแย่งกันเราได้เป็นกันทุกคนทุกคนเข้าใจว่าเวลาเราแย่งกันมันก็จะเป็นแบบนี้ ทำทำไม พี่ไม่ได้ตั้งใจก็บอกแล้วว่าอย่ามาใกล้กันโอเคทุกคนอสูรตัวนี้ก็เฮ้ยหน้าตาแบบกวนโอยมากเลยไอตัวนี้นะคะทุกคนมีอีกตัวหนึ่งตัวนี้ค่ะนี่ตัวนี้นะคะเวลาที่แบบใช้ skill ใช่แบบต่อยรัวๆด้วยนะคะหน้าตาก็ยิ้มกิ่มๆนะคะทุกคนอีกตัวหนึ่งนะคะตัวนี้เนี่ยเหมือนเขาถืออะไรบางอย่างนะคะอยากรู้ก็เข้ามาใกล้ๆเชเฮ้ยพี่ชอบตัวนี้ทุกคนดูดวงตาของเขาอุ้ย รีบออกมาเร็วเข้าฉันอยากจะกำจัดแกเต็มที่ละรอแป๊บหนึ่งขอลวกตัวละครก่อน ตัวนี้แหละแจ่มเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเนสโกะโผล่มาจากไหนโอ้โหดูเหมือนว่าเราจะโดนโจมตีนะคะทุกคนตายแล้วงานนี้พี่จะรอดหรือเปล่าเฮ้ยแต่เนสโกะคนเดียวเราสู้ได้อยู่แล้วนะคะทุกคนถ้าเกิดว่ามาแบบทั้งทีมอย่างเงี้ยแล้วมีพี่เป็นอสูรอยู่คนเดียวนะพี่ไม่น่าจะรอดนะคะเพราะฉะนั้นคราวนี้พี่จะสู้ไม่ถอยมาดิไม่กลัวหรอก ฉันจะกวนนาย มาดิมาดิ เนสโกะนะคะก็จะมี skill การต่อสู้ที่สามารถย่อตัวให้แบบเล็กลงได้ด้วยนะทุกคน ใครนะคะอยากจะเล่นเป็นเนสโกะก็เข้ามาลองได้เลยอุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมาสองแล้ว เดี๋ยวก่อนใจเย็นก่อนดิเพื่อนฉันมีคนเดียวนะเว้ยเฮ้ยทำไมไม่มีใครเข้ามาเป็นอสูรเพื่อนเราใจเย็นเฮ้ยมีคนเข้ามาทุกคนมีคนเข้ามาเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นต้องมีฝ่ายอสูรเข้ามาแน่ๆเลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน คนปราบอสูรมันจะเยอะเกินไปแล้วเพื่อนใจเย็นก่อน ฉันจะไม่มีวันยอมแพ้หรอกนะ อสูรจะต้องตายอ๋อมีคนเข้ามาเพิ่ม โอ้ my god งานนี้พี่ไม่รอดแน่ทุกคนโอ้โหโอ้โห3 รุม 1เลยเหรอใจเย็นก่อนเพื่อนๆโอเคทุกคนพี่คิดแผนการอะไรดีๆออกแล้วนะคะพี่จะใช้ skill ของพี่โจมตีทีละคนตอนแรกใช่ป่ะพี่โจมตีเนสโกะเอาไว้พี่จะโจมตีเนสโกะก่อนจากนั้นนะคะคนอื่นๆเนี่ยจะยังไงก็ช่างทุกคน <laughs> เพราะว่าต้องกำจัดเป็นรายๆไป กำจัดเนสโกะได้แล้วนะคะต่อไปน่าจะเป็นคนนี้จ้า แม่สาวน้อยเฮ้ยทันจิโร่โผล่มาจากไหนอีกเนี่ยใจเย็นใจเย็นทันจิโร่ใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนไอ้หยุดก่อนโอเคทุกคนเราจะต้องต่อสู้นะคะอย่างดุเดือดแล้วก็ห้ามยอมแพ้เด็ดขาดเลยทุกคนโอ้โหอะไรมันจะดุเดือดเผ็ดมันขนาดนี้คะเนี่ย โอ้โหทุกคนดูน้องๆแต่ละคนนะคะเก่งมากๆเลยอ่ะโอ้โห เดี๋ยวก่อนให้โอกาสพี่ก่อนดิโอ้โหใส่ skill ไม่ยั้งโอเคค่ะคนต่อไปนะคะที่พี่จะกำจัดก็คือทันจิโร่แล้วกัน หรือว่าจะเป็นคนนี้ดี มาดิมาดิมาดิเราต้องวิ่งตลอดเวลานะคะทุกคนเพราะว่า skill เห็นว่ามันมีเวลากำหนดด้วยนะคะเวลาที่เราใช้ skill ไปแล้วอ่ะมันต้องโหลดนิดนึงอ่ะทุกคนโอ้โหแล้วดู3 รุม 1แบบนี้มันไม่ยุติธรรมกับพี่เลยอย่าพึ่งดิโอ้โหพูดไม่ทันขาดคำโจมตีใส่ไม่ยั้งเลยนะเนี่ยแต่พี่บอกไว้ก่อนเลยว่าพี่ไม่มีวันยอมแพ้หรอกนะ3 รุม 1ใช่ไหมเล่นแบบนี้มันต้องมีการวางแผนอสูรที่ดีต้องมีสมอง กำจัดทีละคนเข้ามาดิโอเคเราจะกำจัดใครก่อนดี เอาเป็นแม่สาวน้อยดีกว่า คนนี้ละนี่นะนี่นะโอ้โหสวยละสวยละสวยละเลือดพี่คือตอนนี้แบบเหลือน้อยมากอะทุกคนดูดิดูหัวใจเหลือน้อยมากแต่พี่ไม่ยอมแพ้หรอก <laughs> เข้ามาดีเข้ามาดีเดี๋ยวทุกคนเราจะลองนะคะลองแบบย่องๆแล้วก็ไปโจมตีแบบใกล้ๆดูนะคะพี่คิดว่าการโจมตีแบบใกล้ๆเนี่ยน่าจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยได้รับบาดเจ็บมากกว่าโจมตีแบบไกลๆค่ะแต่เวลาที่เราปล่อย skill ใช่ป่ะเราต้องเล็งดีๆนะอย่างเช่น skill อันที่2 3นะคะที่เป็นรูปเสี้ยวพระจันทร์อย่างเงี้ยทุกคน เวลาพี่โจมตีใช่ป่ะบางทีมันก็แบบไม่โดนอย่างเงี้ยทุกคน พี่คิดว่านะคะเราเข้าไปใกล้ๆแล้วก็ค่อยๆโจมตีดีกว่าค่ะอย่างน้อยก็ไม่พลาดนะคะเพราะว่ามันมีเวลาโหลดเห็นไหมทุกคนเพราะฉะนั้น ได้อยู่ได้โอ้โหเลื่อนรถเลื่อนรถโอ้เลื่อนรถตายแล้วตายแล้วตายแล้วเดี๋ยวก่อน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 เพื่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้โหทุกคนเรากำจัดไปได้อีกหนึ่งค่ะเหลืออีก2เท่านั้นอสูรจะเป็นฝ่ายชนะเอาเฮ้ยมีโผล่มาอีกคนนึง ทำไมไม่มีใครเป็นอสูรมาช่วยพี่ ไม่มีใครอยากเป็นอสูรแล้วค่ะพี่เขาอยากจะปราบพี่กันทั้งนั้นเลยค่ะใจเย็นก่อนน้องใจเย็นก่อนโอเคทุกคนพี่จะไม่ยอมแพ้ ต่อให้เลือดพี่เหลือแค่นี้โอ้ยกำจัดไปได้อีกหนึ่งอุ้ยตายแล้วทำไมฉันล่างนี้ โอ้โหทุกคนตอนนี้นะคะมีคนกลายร่างแล้วหนึ่งคนโอเคเราจะกำจัดคนที่เหลืออยู่ด้วยเลือดที่เรามี เอาล่ะ อะไรอะ เมื่อกี้นี้เนี่ยเก่งมากๆเลยนะ ฉันชอบมากๆเลยโอ้นั่นมันอะไรนะอสูร ทำไมอสูรตัวนี้ ถึงได้เอ้ยมันหายไปแล้ว มันหายไปไหนน่ะโอ้มันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่มันไม่ใช่ตัวนั้นมันเป็นอีกตัวหนึ่ง มันเป็น skill ของอีกตัวหนึ่งนะนายต้องระวังให้ดีนะ โอเคฉันจะระวังว่าแต่มีใครเห็นเนสโกะบ้างไหมเนี่ย ว่าทุกคนเนสโกะหายไปแล้วนะคะตอนนี้นะคะทุกคนทันจิโร่นะคะก็มีทั้งหมด3คนค่ะมาเรามาให้ทันจิโร่นะคะปราบอสูรกันดีกว่าโอ้โหแยกร่างได้หรือเปล่าโอ้ เฮ้ยเพื่อนอย่ามัวแต่มองช่วยฉันก่อนดิ ตอนนี้นะคะมีน้องๆนะคะเข้ามาร่วมเล่นด้วยกันเพียบเลยพี่จะปราบอสูรละเมื่อกี้นี้เป็นอสูรไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนอะไรกันพี่หนูสาเป็นอสูรมาช่วยพี่เนี่ย
พี่ตายไปแล้วเมื่อกี้นี้ โอเคคอยดูให้ดีนะ
เข้ามาดิเข้ามาอู้
คอยดูให้ดีนะฉันดูอยู่เอาละนะเจอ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 
นี่แน่เฮ้ยชักช้าอยู่ได้นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เป็นการโจมตีที่ทรงพลังมากเลยขอบคุณนะคะพี่ที่มาช่วยหนู
หรือถ้าใครนะคะอยากจะเล่นแบบนี้นะคะทุกคนก็เข้ามาที่ ID นี้ได้เลยนะคะจริงๆแล้วนะคะผู้พัฒนา map นะคะสำหรับ map นี้เนี่ยเขาก็มีด้วยกันหลาย map เหมือนกันนะหลาย map ก็แบบน่าสนใจนะคะแล้วก็น่าเล่นมากๆเลยค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ map ดีๆแบบนี้นะคะทุกคนและถ้าใครนะคะยังไม่ได้ดาวน์โหลดเกม MiniWorld Block Art เนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดเล่นได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะแล้วก็มาเล่นด้วยกันเยอะๆมาช่วยพี่ต่อสู้ด้วยเพราะว่าพี่คนเดียวสู้ไม่ไหว วันนี้พี่ซีขอตัวนะคะ ไปจัดการเหล่าอสูร ที่มันมาทำร้ายเนสโกะก่อนแล้ว ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะทุกคน แล้วก็ถ้าชอบ map มากๆก็อย่าลืมแชร์ map ด้วยเข้ามาเล่นกันที่ ID นี้ได้เลยวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
อยากเล่นเกม MiniWorld Block Art ดาวน์โหลดเล่นได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยจ้า แล้วเจอกันในเกม MiniWorld Block Art นะเหมียว